วันนี้ อู่แง้เจริญการช่าง2นะครับ รับอีกหลายๆคันนะเข้ามาดูแลนะครับ คันนี้ BT 50 Pro นะ อาการแอร์ไม่เย็นนะครับ คันนี้แอร์ไม่เย็นคือฟรีปั๊มระบายความร้อนไม่ได้นะ high side ขึ้นสูงขึ้นกับ 400 นะครับ แอร์เลยเย็นไม่ฉ่ำนะครับ คันนี้ก็จะมี เปลี่ยนฟรีปั๊ม 1 ตัวนะฮะ แล้วก็ เช็คน้ำยาแอร์นะฮะแล้วก็ล้างแผงคอยล์ร้อนด้านหน้าตรงนี้ให้นะฮะ ก่อนส่งงานนะต้องล้างแผงก่อนแล้ววิ่งทดสอบก่อนนะครับ ส่วนเฟสต้านะครับคันนี้ เกียร์นะฮะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวรื้อเกียร์ลงมาเช็คดูอีกทีหนึ่งนะสำหรับเฟสต้าคันนี้นะครับ ส่วนเรนเจอร์คันนี้ซ่อมบำรุงดูแลรักษาระบบเครื่องยนต์นะครับ หลายอย่างเลยนะนี่ฝาหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็พวกสายพานนะฮะ แล้วก็เกียร์ มีรั่วซึมนะครับ ตอนนี้ทีมงานเรา นอนยกเกียร์อยู่นะครับ ลิฟต์มีตัวเดียวฮะ <laughs> ส่วนคันนี้ รอคิวนะครับ โดเลสของมา วันพุธ อันนี้ transfer นะ transfer เสียต้องเปลี่ยน transfer ใหม่ ส่วนคันนั้นรออะไร เดี๋ยวดำเนินการให้พรุ่งนี้นะสำหรับ Ford WL นะฮะส่วน Vigo คันนี้ FC ทำกับเราไปประมาณปี 64 นะฮะ ดูโค้ด ไม่มีโค้ดนะครับ แต่ว่าดูค่าสด แจ้งว่า หัวฉีดสูบที่ 4 เป็นปัญหา แต่คันนี้ต้อง วัดกำลังอัดก่อนนะ เดี๋ยวเราจะวัดกำลังอัดสูบที่ 4 ถ้ากำลังอัดใช้ได้นะก็จะถอดหัวฉีดออกมาดูให้ FC ของเรานะครับ โอเคนะกับงานวันนี้ อู่2ประมาณนี้นะครับ มาดูกำลังอัด วีโก้นะ ลอง ทดสอบ เอ้า ก็ สูบที่ 4 ประมาณนี้นะฮะ
พี่ชอบหัวพอมั้งพี่
300เดี๋ยวมาดูสูบ 3
นี่ แกะอยู่นี่
กดก่อนปั๊บขอลองอีกทีสูบ 3ปั๊บ อ๋อ แสดงว่าคันนี้หัวฉีดมีปัญหาจริงนะฮะเครื่องยนต์ปกตินะครับ ให้ทีมงานเรา ถอดหัวฉีดออกมาทำนะครับ
พี่กองพี่
วัดก่อนนะครับว่าความสบายใจนะเดี๋ยววิเคราะห์ผิดนี่
อีสองสูตรแล้วพี่
งานช้างเลยนะถอดหัวฉีดออกมาก็ไม่มีประโยชน์นะแต่ตอนนี้คือเครื่องยนต์ปกติก็เหลือแต่หัวฉีดที่เป็นปัญหาคือสูบที่ 4 ก็ตอนถอดนะครับ ตอนถอด mark ให้ผมด้วยนะครับ สูบ 4 อันไหนนะ เดี๋ยวจะเอาไป test นะครับ แต่ถอดออกมาทั้ง 4 หัวเลยโอเคนะครับผม ดีแล้วครับที่เครื่องยนต์ไม่เกิดปัญหา เกิดปัญหาแค่หัวฉีดนะครับ เดี๋ยวดูแลให้ครับ คันนี้มีฝาวาล์วแตกด้วย ไหนขอดูฝาวาล์วหน่อย ขอดูฝาวาล์วหน่อย นี่ฝาวาล์วแตกตรงไหนตรงนี้ เห็นไหม มันเป็นรอยร้าวนะครับ ฝาวาล์วแตกเดี๋ยวแจ้ง FC นะว่าฝาวาล์วมันแตก เปลี่ยนไปเลยครับ มันหมดอายุแล้วนะรถมัน10 กว่าปีกับ20 ปีแล้วเป็นพลาสติกยังไงก็แตกกรอบนะครับมันกรอบเลยแตกนะฮะอันนี้ มาดู ไทเกอร์
เออ
Sport Rider D4D นะคันนี้
ครับผม
เครื่องยนต์คอมมอนเรลคันนี้มีปัญหาเครื่องยนต์ สั่น
เวลาแซงครับ
เวลาแซงวิ่งไม่ได้วิ่งอืด กดไม่ไป เดี๋ยวผมพาไปดูสาเหตุครับ นี่ หัวฉีด D4D นะครับ ตัวที่1ก็เจอแล้วนะครับสาเหตุเห็นไหมครับ ว่ากด ตกปูดเลย ฮะคันนี้หัวฉีดนี้ต้องลุ้นนะ1 orifice ข้างในแตกไหมนะครับ2ปลายตันหรือเปล่าถ้าปลายตันก็ค่าใช้จ่ายก็น้อยนะแต่ถ้า orifice ต้นข้างในแตก ซ่อม มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกนะครับ รอลุ้นนะรอลุ้นสำหรับคันนี้ นี่ หัวฉีดรั่ว หัวฉีดวีโก้ นะ หัวที่4หัวนี้ มีปัญหานะครับ น้ำมัน ตวงได้นิดเดียวเอง ได้น้อยมากนะสำหรับน้ำมันไม่ผ่านนะครับแสดงว่าปลายหัวฉีดเป็นปัญหานะครับหัวฉีดวีโก้ชุดนี้นะครับที่เป็นปัญหาก็คือ สูบที่4ที่เรา mark ไว้ mark สีไว้นะฮะ อันนี้ฉีดน้อยน้อยสุดเลยนะสำหรับน้ำมันนะฮะ ทีนี้ ไอ้ต้นเนี้ยนะ หนึ่งเลยเปลี่ยนปลายนะครับทั้ง4ต้นเลยแล้วก็ต้นนี้นะ ต้อง test ระยะยกนะต้องปรับระยะยกใหม่นะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะฮะ แล้วคันนี้นะครับจะบอกอะไรให้นะฮะ FC ทำกับเราไปเมื่อปี64นะครับ แล้วทำไมเป็นอะไรอีกเครื่องยนต์ถึงสั่นเขย่ามานะครับ ประเด็นคือ ปลายหัวฉีด ไม่ใช่ของเรานะครับ อันนี้ก็เหมือน <laughs> อีกทอดหนึ่งนะครับ นะอันนี้ประเด็นคือ ไม่มีประกันนะฮะ แล้วที่ทำก็ต้องคิดตังค์ใหม่นะชัดเจนนะครับ งานทำหัวฉีด อันนี้ไปทำมาจากที่อื่นตั้งแต่ สังเกตแล้วนะคือเรื่อง แหวนรองหัวฉีดแล้วนะครับสำหรับคันนี้ ไม่เป็นไรนะครับ ก็มีปลายหัวฉีดชุดหนึ่งปลายหัวฉีดไม่ใช่ของแท้นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะมียี่ห้อบอกอยู่นะครับ ชัดเจนครับนะขณะที่เรา test head ไปนะครับ สังเกตว่า น้ำมันรั่วออกจากปอกนะครับ ปอกหัวฉีดตรงนี้นะครับ ให้ดูดีเห็นไหม นี่ ตัวนี้สำคัญเลยนะดีเซลนะลงอ่าง เข้าเครื่องนะครับเป็นไปได้หมดนะฮะเจออีกหนึ่งสาเหตุนะก็คือ ปอก หัวฉีดตัวนี้รั่วนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับ ชัดเจนนะชัดเจนนะ นี่เปลี่ยนให้ใหม่นะปอกหัวฉีดนะ ทีนี้ต้องไป test เวลาตวงนะก็อย่ามองน้ำมันอย่างเดียวนะมองที่ต้นหัวฉีดด้วยนะปอกมันรั่วนะ ตรงนี้นะ เมื่อกี้ถ้าไม่มองนะครับไม่มีเครื่อง test เราก็จะมองไม่เห็นเลยว่าน้ำมันรั่วตรงนี้นะฮะ การเข้าเครื่อง test นั้นนะเขาเรียกว่ามันได้มาตรฐานนะครับผม เอาไป มาดู Toyota Vigo เครื่องยนต์ 2KD คันนี้นะครับ ที่ทำหัวฉีดนะสูบ4เป็นปัญหานะครับเครื่องยนต์สั่นเขย่านะ test เจอ ปอกหัวฉีดรั่วนะสำหรับคันนี้นะครับ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งแล้วนะฮะ ไหนมาดูค่าสดหน่อย นะ ก่อนไปดูค่าสดก็มาดูฝาวาล์วตัวนี้ที่เปลี่ยนไปนะฝาวาล์วแตก ตรงนี้นะครับ จัดการนะครับ เปลี่ยน ใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฝาวาล์วนะเปลี่ยนใหม่1ตัวนะครับ ค่าสดเป็นไงลองเบิ้ลก่อนเพิ่งสตาร์ทเครื่องค่ายังไม่สวยหรอกอุณหภูมิยังไม่ได้เอาพออุณหภูมิเริ่มได้นะค่าหัวฉีดก็ ดีขึ้นนะครับ เมื่อกี้1พออุณหภูมิได้ก็เหลือ0นะ สูบที่4มาเมื่อเช้า-5นะครับ เอ้ยบวก5นะฮะบวก5หัวฉีดรั่วนะครับ แต่ว่าเราวัด กำลังอัดแล้วไอ เครื่องยนต์ไม่ได้พังนะสรุปเป็นที่หัวฉีดสูบที่4นะ เหมือนในภาพเจอรอยรั่ว นะครับแล้วก็ เปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับแล้วก็ปรับ ระยะให้ใหม่นะฮะการยกของหัวฉีดแล้วก็ปรับน้ำมันให้ใหม่นะครับ สิ่งที่เจอในคันนี้อีกมีไหม ไม่มีนี่ ไฟ ไม่โชว์แล้วนะครับ วีโก้คันนี้จบพร้อมส่งนะเดี๋ยวโทรแจ้ง FC มารับรถได้เลยนะครับ ยกสไลด์มาจาก ฉะเชิงเทรานะครับผมคันนี้ จัดให้จบแล้วนะครับ ทีมงานบอกมีไฟโชว์อ่ะเรามองไงไม่เห็นวะโอ้ยมันซ่อนอยู่ฝั่งนี้โอ้ คันนี้ไฟดีเบลโชว์นะครับเดี๋ยวโทรแจ้ง FC เอาไง นะจะใช้ไปก่อนหรือจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเรานะครับ ถอดเปลี่ยนชุดสายพาน timing นะครับ สรุป FC เปลี่ยนนะฮะ เดี๋ยวจัดการให้ ไทเกอร์ D4D หรือ Sport Rider คันนี้นะครับนี่เรา ซ่อมหัวฉีดไปนะคันนี้ orifice รั่ว 1ตัวนะแล้วก็ปลายหัวฉีด1ชุดนะครับ หัวฉีดนั้นใช้ได้แค่ตัวเดียวตอนที่มาซ่อมนะสำหรับคันนี้นะครับตอนนี้ ทีมงานออกไปวิ่งแล้วนะ เสียงเคงไม่มี ทีมงานเช็ครอยรั่วอยู่ก่อนส่งนะสำหรับคันนี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวโทรแจ้ง FC มารับนะ
จ้าสั่งไหม
คันนี้ D4D คอมมอนเรลนะครับ
สั่งมาได้เลยนะ
การร้อนครับช่วงนี้ เอ้ย คันนี้ก็เสร็จก็ค่ำๆพอดีนะเดี๋ยวโทรแจ้ง FC มารับนะครับพรุ่งนี้เช้านะฮะ ก็ปัญหาที่เจอใน2คันนี้ก็คือหัวฉีดล้วนๆนะครับ สำหรับ โตโยต้านะคันนี้มันก็ คอมเร็วรุ่นแรกเลยนะฮะ หัวฉีดหายากนะ ปลั๊ก4ช่องนะครับ ก็ จบแล้ว orifice 1ตัวปลายหัวฉีด1ชุดนะสำหรับวีโก้ก็มีเพิ่มเติมคือ ชุดสายพาน timing นะครับ FC แจ้งเปลี่ยนไปเลยนะฮะ โอเคฮะสำหรับ ปัญหาแก้ไขให้หมดเรียบร้อยแล้วสำหรับ FC ของเรานะฮะที่นำมาแก้ไขนะสำหรับ รถยนต์นะครับ สำหรับท่านใดนะที่ชอบคลิปนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะกดติดตามนะทางช่อง YouTube ด้วยนะครับอู่แง้เจริญการช่างนะ และ ทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งครับ กดเพื่อติดตามให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ